สวัสดีครับ Slash นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น เกมใหม่นะครับ ใหม่เรียกใหม่ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับ ก็คือ เกมนี้คือ Red Alert 1 นะครับ ซึ่งในช่วง 2-3 สัปดาห์หรือเดือนวะ ไม่รู้ที่ผ่านมาเนี้ย ก็มีกระแสในยูทูบเบอร์ไทยนะครับ ที่เล่น Red Alert 2 กัน นะครับ ซึ่งก็กระแสก็มาจาก คุณเบลิเฟอร์เนาะ ครับผม <coughs> ก็ เกมนั้นที่เขาเรียกกันหมูมะนาวนะครับ ซึ่งมันมาจากคำว่า moving out นะครับของ GI นะครับ ซึ่ง เอาจริงผมไม่ได้เล่นเกมนั้นฮะผมเหมือนผมพยายามลง mod หนึ่งแล้วมันไม่ work อะไอ้ mod ที่จะทำให้เล่นความละเอียดเยอะได้ แล้วผมก็ไปเจออีก mod หนึ่งแต่ว่าก็ขี้เกียจลง <laughs> ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ เล่นแต่ Shadow World แต่ว่าเกมนี้มันออกมาเป็น remaster Official เลยนะครับ ก็เลย มาเล่นกันนะครับ อันนี้เป็น Red Alert 1 นะครับ ซึ่งเก่ากว่า Red Alert 2 ที่เล่นกันนั้นอีกนะครับ เก่ามากนะครับ แต่ว่าเขาเลือกที่จะ remaster ภาคนี้นะครับ คือภาคนั้นหมูมะนาวใช่ไหมภาคนี้ไก่แซบนะครับทำไมครับทำไมไก่แซบเดี๋ยวให้ฟังนะครับ ซึ่งก็กราฟิกก็คือมันจะมีคนบ่นนะว่าแบบโอ้โหภาพมันดูเก่าจังเลยก็จริงครับ เกมมันเก่ามากๆเลยนะครับ เกมมันตั้งแต่ปีแบบ เกมมัน ไม่รู้สิตั้งแต่ผมแบบ อายุถึง10ยังอ่ะ คือตอนนี้ผม34นะครับ33นั่นแหละนะครับ คือแบบเก่ามากๆอ่ะมันเป็นเกมวางแผนเกมแรกๆเลยนะ ของโลกนี้อ่ะครับผมคือเกมแรกเลยมัน Dune 2ใช่ไหมแล้วก็ Warcraft 2แล้วก็มาเนี้ยCNC 1แล้วก็ Red Alert 1ละมั้งครับผมก็อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองกันก็คนที่จะเล่นเกมนี้ก็เพื่อ nostalgia ล้วนๆแหละครับ คือนอกจากนั้นเนี่ยไม่รู้จะเล่นทำไมเหมือนกันเพราะว่า เล่นเรือเหลือ2ยังดีกว่าเลยพูดจริงๆแต่ก็อ่ะนั่นแหละ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไงมา ลองเล่นเดี๋ยวจะลองเล่นแคมเปญก่อน นะครับ ซึ่งก็จะเป็นด่านหนึ่งง่ายๆอะเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาปี้บอทกันแล้วก็จะลองปี้คนดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะโดนคนปี้ก็ไม่รู้นะครับจะโดนบอทปี้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับแต่ไม่รู้นะว่าระบบออนไลน์มันเป็นไงเห็นคนบ่นๆอยู่เกมมันเพิ่งออกเมื่อคืนนะครับ ครับผม อ่ะมาโม้เยอะแล้วมาเล่นเลยกันเลยแล้วกัน อ่ะเล่นอะไรเล่นอะไรมามันจะมีอะไรกับโซเวียตนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะประมาณว่าแบบ ถ้าเราย้อนเวลาไปฆ่าฮิตเลอร์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเยอรมันไม่ก่อสงครามโลกนะครับแต่ว่าโซเวียตก่อสงครามโลกแทน <laughs> นะครับก็ตามนั้นครับผมเอามา จะดูไหมอ่ะ ดู
What's that?
Playing with that thing.
ดูก็ได้ นะครับ
Just got to adjust this.
แล้วเดี๋ยวใส่ time stamp ไว้ให้นะครับสำหรับคนที่อยากข้ามนะครับ
Sequence calculations. Now!
No ไอน์สไตน์นะครับ คนนี้ ไอน์สไตน์สร้างเครื่องย้อนเวลานะครับ ไปฆ่าฮิตเลอร์นะครับ
I wonder if it will be raining. Stand by.
นี่ใครครับ นี่ฮิตเลอร์นะครับ <laughs> ฮิตเลอร์ในช่วงที่ก่อนจะเป็นผู้นำประเทศนะครับ เป็นนักศึกษาศิลปะนะครับ ใครไม่รู้นะครับฮิตเลอร์เขาเรียนศิลปะมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเล่นการเมืองนะ
Was ist los? Ich habe keine Zeit, hier rumzustehen.
ฮิตเลอร์
Ah, ich verstehe.
คือพอจับมือกับคนที่ย้อนเวลามาแล้วเนี่ยทำให้เกิดความผันผวนนะครับฮิตเลอร์ก็ตายไปเลย
Did you find him? Hitler is out of the way. Congratulations, Professor. With Hitler removed,
ฮิตเลอร์ตายแล้วแต่ว่า
Time will tell.
นี่ไง time will tell
Sooner or later,
ฮิตเลอร์ตายไม่มีใครบุกโซเวียตนะครับ
time
โซเวียตเลย rising ขึ้นมา แต่เอาจริงเยอรมันบุกโซเวียตก็เหมือนไม่สำเร็จป่ะนะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว Hell March ดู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 ขอฟังหน่อยเพลงนี้ตำนานโคตรดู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 นี่ยึดยุโรปรัสเซียยึดยุโรป มา โอเค อันนี้ขอข้ามแล้วกันนะ ก็คือ ยังไง ก็จะเป็นการเปิดตัวทันยานะครับ ซึ่งก็Red Alert 2ก็มีเนาะทันยานะครับ ก็เป็น unit super unit นะครับ
Commander?
เป็น spy นะ
The last transmission?
0900 hours. Since then, nothing.
Perhaps Einstein escaped?
Too much to hope for, General. He would have contacted us by now.
เราจะต้องไปช่วยไอน์ส
This is classified.
That's not for her.
ไตน์
General von Essling, she is a civilian.
That's why I don't get killed.
Commander,
นะ
this is Tanya Adams, a professional volunteer. She will work with you on this mission. Somewhere inside this research center,
Cutscene เนี่ยมันก็จะมีความ
the Soviets hold Albert Einstein.
ไม่ชัดอยู่นะครับ คือมัน
We need him back,
เกมมันเก่ามากแล้ว มันก็พยายามทำให้ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับ
immediately. Get Tanya inside,
แต่ ว่า
so she can get Einstein out.
ก็ได้แค่นี้
Once you have located him, bring him back to your drop-off point for immediate evacuation. Be careful. The base is heavily fortified, but not invincible.
Their weakness is power. Black out the base and nothing will stop you. Good luck.
มันใบ้เราแล้วนะครับว่าให้นี่มันจะมี Tesla coil 2เสาเนี่ยเป็นป้อมที่รุนแรงมากนะครับ ของฝ่ายโซเวียตนะครับ ซึ่งแต่ว่าถ้าเราทำให้พลังงานมันต่ำได้ มันก็จะไม่ยิงเรา
Reinforcements have arrived.
<laughs> นี่นะครับ ภาพซูมได้นะ นี่คือภาพ remaster แล้วนะครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับ ภาพมันเก่ามาก <laughs> นี่ธัญญานะครับ
What's up?
ไก่แซบ
Reporting. What's up?
ไก่แซบ
Awaiting orders.
ใช่ไหม
Yes, sir.
โอ้โห เพลงมันมาก ใช่เลย ด่านนี้เนี่ย ธัญญาคนเดียวก็โซโล่ได้นะครับ มาเดี๋ยวผมลองดูนี่เดี๋ยวจะให้ดูว่ากราฟิกสมัยก่อนมันเป็นยังไง นี่โหดูกราฟิกสมัยก่อนดิ อะไรเนี่ย
Let's rock. I'm there.
<laughs> คือแบบเกมเก่ามากนะครับ นี่กราฟิก remaster <laughs> มา
Let's rock.
ลุยเลยธัญญาคนเดียวนี่แหละ ลุย
Cha-ching!
โอเคเราก็จะต้องบึ้มลงไฟฟ้าก่อนนะครับ ไม่งั้น Tesla coil นี่มันจะยิงเรานะครับ
Reinforcements have arrived.
Cha-ching! Cha-ching! Chew on this! Cha-ching!
ธัญญานี่ยิงแรงมากนะครับ ยิงทหารทีเดียวตาย แต่ว่าแบบ โอ้ยอะไรวะ <laughs> แต่ว่าถ้าเราไม่สั่งมันยิงเนี่ยบางทีมันก็ยิงโง่ๆนะ
Let's rock. I'm there.
ไปบึ้มอันนี้ บึ้มสิ่ง นี้
I'm there.
บึ้มโรงไฟฟ้า
Let's rock. I'm there. I'm there. Let's rock.
มาฆ่าทหาร
I'm there.
Signal flare detected from the north.
Let's rock.
ไปขึ้นไปรีบขึ้นไปก่อนที่ปืนมันจะยิง
Allied reinforcements have arrived.
<laughs> ถ้าเราไม่รีบไปเนี่ย นี่มันจะมี เรือเรามายิงนะครับแล้วมันยิงโดนไอน์สไตน์ได้นะครับ <laughs> ไม่ คือเมื่อกี้ 2-3 รอบนี่คือมันยิงไอน์สไตน์เฉยเลยบ้าจริงนะครับไปไอน์สไตน์หนีก็น่าจะจบแหละครับผม เข้าไป
Unit lost. Mission accomplished.
โอเค เรือมรณะ ตะดึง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  อ่าฮะ ผมคงไม่เล่นเนื้อเรื่องต่อเพราะว่ามันจะง่ายๆนะครับมาเดี๋ยวปี้บอทให้ดูดีกว่า มันจะปี้บอทหรือโดนบอทปี้ก็ไม่รู้นะครับ มา skirmish นี่ เล่นอะไรดีอ่ะ เราจะเล่น Ally หรือโซเวียตดีอ่ะเล่น Ally แล้วกันนะ อีกฝั่งโซเวียตก็ได้ มา นี่ต้องสีแดงต้องสีแดง มา ฉากนี้แล้วกันง่ายดี มาครับ
Yes, sir.
Cannot deploy here.
Ready and waiting. Once. Awaiting order. Affirmative. Vehicle reporting.
New construction options.
โอเค มา
Building.
Yes, sir. Affirmative.
เริ่มมาทำไมมันจะต้องให้มันบังอยู่
Construction complete.
<laughs> ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
New construction options.
ไม่เข้าใจเลยคนที่ไหน
Building.
Reporting.
เนี่ย
Affirmative.
คนที่ไหนคนจังหวัดอะไรของพวกท่านเนี่ย ต้องสร้างโรงไฟฟ้าแล้วก็นี่นะครับ เริ่มมาก็เงินสำคัญที่สุด
Construction complete. New construction options.
มา อ่าฮะ
Building.
ตืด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 
Yes, sir.
ตืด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 
Construction complete. New construction options.
มา
Building.
รถขุดก่อนเลยครับเงินสำคัญที่สุดมา
Building.
สร้างบาแลกด้วยจะได้สร้าง
Construction complete.
ป้อมได้แต่ผมเอาจริงผมไม่ค่อยชอบเล่นคนนะแต่เอาเถอะ
New construction options. Building.
Awaiting order. Acknowledged.
ก็เล่นหน่อยก็ได้
Acknowledged.
Training. Construction complete.
อ๋อ
Unit ready.
สร้างป้อมไว้หน่อยเดี๋ยว
Building. Training.
engineer มา <laughs> โอเค
Unit ready.
สร้างโรงไฟฟ้าหน่อยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไฟฟ้าน้อย
Training. Building. Unit ready. Training. Construction complete. Unit ready.
อ๋อฮะ
Training.
Awaiting orders. At once.
Building. Unit ready. Training. Building. Unit ready. Training. Unit ready. Training. Construction complete.
Reporting at once.
Unit ready. Training.
อ๋อฮะ
Insufficient funds.
Vehicle reporting.
New
Affirmative.
มาตรงนี้
construction options. Unit ready.
โอ้ย
Training.
Acknowledged. Acknowledged.
Unit ready.
มาตรงนี้ดีกว่า
Affirmative.
Building.
พังตรงนี้หน่อย
Acknowledged. Acknowledged.
โอเค ให้มันขุดตรงนี้ได้นะครับ
Affirmative. Affirmative.
เร็วมาขุดเพชร มาขุดเพชรใหญ่เร็ววันพระใหญ่นะ
Yes, sir. Acknowledged.
ฉลาดหน่อยลูกเออ
Acknowledged.
Unit ready. Building.
โอเค
Yes, sir. At once.
วันพระใหญ่นะ
Yes, sir. Affirmative. Acknowledged.
เตืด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  ตัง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 หมดตัง AI AI ช่วยนิดนึงลูกนิดนึงนะลูกนะ เทมันลงไปสิลูก <laughs> AI ครับนี่คือ
Insufficient funds.
<laughs> ศิลปะแห่ง AI ฉลาดจริงๆ
Unit ready. Building.
จริงดิจะต้องสร้าง refinery หลายอันเหรอเนี่ย นี่มันไม่ยอมส่งเนี่ย พระเจ้าช่วย
Unit ready. Building.
สร้างไอ้นี่ก็ได้ไซโล
Building. Unit ready. Construction complete. Building.
โอ้ อะไรกันนั่น
Yes, sir.
ทำอะไรกัน โอ
Acknowledged.
Unit ready.
้ยวันพระใหญ่นะคนที่ไหนคน
Building.
Acknowledged.
นึงจังหวัดอะไรของท่านพวกท่านเนี่ย
Construction complete. Silos needed.
Vehicle reporting. Acknowledged.
Unit lost. Unit ready.
Yes, sir.
Building.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Unit ready. Building.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Unit lost. Silos needed. Unit ready.
Vehicle reporting. Yes, sir.
Building.
Acknowledged. Yes, sir. Affirmative.
Silos needed. Unit ready. Building. Building.
อะไรกัน
Awaiting orders. Affirmative. Acknowledged.
Silos needed. Unit ready. Building. Unit lost.
Affirmative. Affirmative.
Unit ready. Building. Construction complete.
มา
New construction options.
ผมสร้างอันนี้เพราะว่า
Unit ready.
อีก4 นาทีมันจะเผยแมปทั้งหมดนะครับ แค่นั้นแหละขี้เกียจสำรวจ
Vehicle reporting.
<laughs> เป็นพวกนิสัยไม่ดีไม่ชอบสำรวจ
Acknowledged.
Building.
มาเราลุยกันเลย
Yes, sir. Agreed.
มันใช้ พลังไปหมดแล้วใช่
Very well.
ไหม
At once. Affirmative. Affirmative.
นี่แน่ บึ้มลบขุดทำตัวเป็น SCV
Unit ready. Building. Silos needed. Silos needed.
Affirmative. Affirmative.
Unit ready. Building.
Affirmative.
Unit lost. Building. Construction complete. Unit lost. Unit ready. Building.
Yes, sir. Affirmative. Acknowledged.
อ่าฮะมาเลยลูก วันพระใหญ่นะ
Unit ready. Building.
Reporting. Acknowledged.
เฮ้ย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 ฉันเห็นนะเห็นนะ
Unit ready. Building.
Acknowledged.
เห็นนะ วันพระใหญ่นะ มาลูกมา
Unit ready. Building.
มาลูกมา
Affirmative.
อย่าฉันเก็บเพชรหมดแล้ว
Acknowledged.
Unit lost. Unit ready. Building. Unit lost. Unit lost.
Acknowledged. Affirmative. Affirmative.
Unit ready. Building.
Affirmative.
นี่เลย
Insufficient funds.
จัดไปครับฐานใหญ่ครับ
Acknowledged. Affirmative.
Unit lost.
Acknowledged.
Unit lost.
Acknowledged.
Unit lost.
Yes, sir.
โอเค
Unit ready. Building. Unit lost.
Ready and waiting. Acknowledged.
Unit lost.
Affirmative.
Unit lost. Unit lost.
Acknowledged.
น่าจะโอเคแล้วละมั้งน่าจะชนะแล้ว
Building. Unit lost.
Yes, sir. Acknowledged.
Unit lost. Unit ready. Building.
Yes, sir. Ready and waiting.
Lost. Unit lost.
โอเค
Vehicle reporting.
นี่ก็มาแล้วกัน
Unit ready.
Affirmative.
Building. Unit lost.
Yes, sir.
Unit lost.
Acknowledged. Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
บี้มัน
Unit ready.
Acknowledged.
ทับมัน
Acknowledged.
Building.
Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Yes, sir.
โอเค
Mission accomplished.
ชนะแล้วปี้บอท <laughs> ปี้บอทก็ง่ายๆแต่ว่า นี่บอท normal นะ ไม่ได้เล่นบอทง่ายนะ มีสะดุดนิดนึงแต่ว่า บอท normal ไม่ยากไม่ยากAI medium โอเคเดี๋ยวจะลองปี้คนดูจะไหวไหมเนี่ย มา ก่อนจะถามว่าจะไหวไหมจะเล่นได้ไหมมากกว่าเพราะว่ามีคนบ่นกันว่ามันเล่นไม่ได้มันหาแมตช์ยากมากไหนลองดู เล่นออนไลน์เนี่ยแหละ เฮ้ยเล่นได้ด้วยว่ะ
Awaiting orders.
Cannot deploy here.
Affirmative. Affirmative.
New construction options. Building.
Construction complete.
โอเค มา
New construction options.
อ๋อฮะ
Building.
Reporting. Agreed.
มาสำรวจหน่อยสำรวจ
Affirmative. Very well. Very well. Very well. Agreed. At once. Yes, sir. Acknowledged. Affirmative. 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 Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. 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 Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. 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 Acknowledged. Yes, sir. Affirmative. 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 Acknowledged. Acknowledged. Affirmative.
Construction complete.
Acknowledged.
New construction options.
มา
Building.
Yes, sir. Affirmative. Affirmative. Affirmative.
Construction complete.
Affirmative.
New construction options. Building. Training.
Yes, sir. Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged.
Unit ready.
Affirmative.
Training. Unit ready. Training.
อ๋อฮะ
Unit ready. Training.
Affirmative.
Unit ready.
Yes, sir. Affirmative.
Training.
Acknowledged. Affirmative.
Unit ready.
Acknowledged.
ไปเรากลับกันดีกว่า
Training.
Acknowledged.
Unit ready.
เรากวนเขาไปเยอะแล้ว
Training. Construction complete.
Acknowledged.
Unit ready. Training. Unit ready. Training. New construction options. Building. Unit ready. Training. Building.
Reporting. Affirmative.
Unit ready.
Yes, sir.
Training. Construction complete.
อุ้ยขายแล้ว อะไรกันวะ
Unit ready. Training.
Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Unit ready. Training.
อ๋อฮะ
Unit ready. Training.
Reporting.
Building.
Vehicle reporting. Agreed.
Unit ready. Training.
Agreed.
Construction complete. Unit ready. Training.
Unit ready. Training.
อ๋อฮะ
Building. Unit ready. Training. Unit ready.
Awaiting orders.
Building.
Affirmative.
Unit ready. Training.
Yes, sir.
อ๋อฮะ
Reporting. Acknowledged.
Unit mission accomplished.
อ้าว เขายอมเลย เขาเล่นไม่ค่อยเป็น ดูลักษณะ ล็อกมิส กำ <laughs> โอเค ผมว่า พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับ กับคลิปแรกนี้นะครับ Red Alert 1นะครับ ไม่รู้จะได้ทำต่อหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าเนี่ยแหละตามภาษาคนแก่นะครับ ก็ nostalgia นะครับรำลึกถึงความหลังครั้งเก่าๆนะครับ ตอนเป็นเด็กชายสแลชนะครับ นั่งแอบเล่นคอมพ่อ <laughs> นะครับ โอเค ครับผมก็ นั่นแหละครับ ก็ถ้าอยากให้ทำอีกก็บอกกันได้นะครับ แต่ก็คง Shadow Earth เป็นหลักนะครับ เกมนี้ก็ผมว่าโอเคนะ มันก็ remaster มาได้ดีนะครับ นี่คือไม่รอรีวิวเลยนะ กดเลยนะครับ ไม่ก็หวัง ก็มันก็โอเคนะ เท่าที่เล่นมานะครับ ก็ มันก็ไม่ได้สัญญาอะไรลมๆแรงๆแบบ Warcraft 3 Reforged ครับ อันนั้นนี่โชคดีนะ เกมมันออกตอนไปเที่ยวอยู่ แล้วก็ได้อ่านรีวิว แล้วก็แบบกูไม่ซื้อดีกว่า <laughs> ถ้าแบบนั้นนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ